ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาผมยาวในช่วง quarantine แบบนี้นะครับอูคิดว่าคลิปนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยลองตัดผมเองได้ที่บ้านง่ายๆนะคะก็เราเปลี่ยนจากการแต่งหน้ามาไปตัดผมกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปตามดูกันได้เลยครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องAraw Kittinorอีกครั้งหนึ่งนะฮะและคลิปวันนี้นะครับเราจะพักการแต่งหน้าไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเปลี่ยนมาเป็นการตัดผมบ้างละกันนะครับก็คือช่วงนี้ด้วยความที่ว่าหลายๆคนนะครับน่าจะมีปัญหาเหมือนอูเนาะก็คือผมยาวจนเกินไปแต่ว่าไม่รู้จะไปตัดผมที่ไหนนะครับก็ถ้าใครยังไม่เคยตัดผมเองนะครับก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะพอเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าตัดผมของตัวเองกันบ้างนะครับก็จะมาสอนว่าเราสมควรตัดยังไงไม่ให้มันเลยเถิดนะครับผมอูตอนนี้นะครับก็คือทรงลากไสนั่นเองนะฮะแต่ว่าประยุกต์ให้มันเข้ากับสมัยขึ้นมานิดนึงก็คือยาวขึ้นเนาะแต่ว่าด้วยความที่ก่อนหน้าที่จะเกิดช่วงโรคระบาดแบบนี้นะครับด้วยความที่เราชะล่าใจเนาะก็คือไปตัดผมให้มันเป็นลากไสเพราะฉะนั้นหลังจากที่มันทุกคนต้องกักตัวเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ไปตัดผมเพิ่มมาเลยนะครับก็คือข้างหน้าเนี่ยมันจะยาวมากๆเลยแล้วคือข้างหลังเนี่ยมันก็จะยาวกว่าปกตินะฮะแต่ว่าข้างๆมันก็ยังดูเป็นทรงลากไสอยู่นะครับก็คือข้างหลังยาวข้างบนยาวข้างๆสั้นนะฮะก็แต่ว่าคลิปนี้นะคะคืออูผมยาวมากๆแล้วนะครับก็ถ้าให้ลองหวีก็คือ ปิดตามาได้แล้วทุกคนดูดิโอ้ นะครับคือตอนแรกอะด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าม้านะครับก็คือทรงนี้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 ทรงต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในลงรูปไปนะครับก็คือมันเป็นหน้าม้าเนาะเพราะฉะนั้นเวลาหน้าม้ามันยาวมันก็จะน่ารำคาญคือตอนแรกมันไม่ได้ยาวขนาดนี้ทุกคนมันอยู่แค่แบบเนี่ยประมาณคิ้วตรงเนี้ยแบบเก๋ๆนะครับเลยหูขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ก็คือยาวแบบจะปิดหูแล้วนะคะทุกคนอีกนิดนึงก็คือจะปิดหูได้แล้วนะครับก็ คิดว่าเราสมควรถึงเวลาต้องมาตัดผมแล้วแหละด้วยความที่ว่าตอนนี้คือช่างตัดผมก็น่าจะไม่ตัดให้เราง่ายๆนะครับเราก็คงต้องมานั่งตัดกันเองเนาะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับสิ่งที่เราต้องมีเนาะก็คือหวีหนึ่งอันนะครับไม่ว่าจะเป็นหวีแสกหวีอะไรก็ที่ทุกคนมีนะคะเอาที่ง่ายๆใกล้ตัวแล้วกันเนาะไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้มันยุ่งยากนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกรรไกรนะครับก็ถ้าใครมีกรรไกรตัดผมก็ถือว่าโชคดีนะคะแต่ถ้าใครไม่มีกรรไกรตัดผมก็กรรไกรอะไรก็ได้นะครับกรรไกรตัดกระดาษก็ได้ทุกคนคือมันจะมี2แบบคือกรรไกรแบบกรรไกรเลยอะแชบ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 อย่างเงี้ยคือเหมือนตัดกระดาษแบบตรงๆนะครับแต่อีกอันนึงก็คือเป็นกรรไกรซอยนะคะมันก็จะมีความเป็น ซิกซี่ตรงนี้นิดนึงเนาะก็ค่อนข้างแบบภาคภูมิใจที่แม่อูเคยเป็นช่างตัดผมมาก่อนนะคะก็จะมีสิ่งเหล่านี้เก็บไว้ในกระเป๋านะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันที่เรามีเนาะถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้กรรไกรธรรมดาได้เหมือนกันนะครับผมก็หลังจากที่อูเคยตัดผมมาตั้งแต่เกิดนะคะก็ตั้งแต่ทรงนักเรียนมาจนถึงทรงล่าสุดก็คือทรงนี้นะคะก็ สิ่งหนึ่งที่เขาทำตลอดเลยสำหรับทรง two box cut นะครับก็คือเก็บผมข้างบนเนี้ยขึ้นมาเนาะ มีกิ๊บมีหนังยางอะไรที่อยู่ใกล้ตัวก็สามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับก็ นี่นะครับก็เก็บข้างบนเท่าที่ได้เนาะ ขอหากระจกดีกว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวพลาดนะครับแป๊บหนึ่งนี่นะคะทุกคนเราใช้กระจกบานใหญ่แบบนี้เพื่อส่องเราห้ามใช้กระจกเล็กเด็ดขาดนะคะถ้าใครมีกระจกบานใหญ่แบบแต่งตัวเงี้ยนั่งหน้ากระจกแล้วตัดนะครับอย่าใช้กระจกเครื่องสำอางหรือกระจกบานเล็กๆเพราะว่าเราจะมองไม่เห็นแล้วเราจะมองไม่ถนัดว่าผมเรามันสั้นแค่ไหนแล้วนะครับก็ใช้กระจกอย่างนี้ ใหญ่ๆนะครับมาส่องว่า แค่นี้แหละพอแล้วหรือว่าแค่นี้น้อยไปนะฮะก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับแนะนำว่าให้หากระจกบานใหญ่ๆทุกคนวางไหนดีอะ หาที่วางแป๊บนึง โอเคนะคะก็วางกระจกให้มันพอดีกับหน้าเรานะครับก็เดี๋ยวให้ดูกระจกแล้วกันเนาะ นี่นะฮะวางให้มันตรงกับหน้าเราเลยนะครับให้มันจัด location คล้ายกับร้านตัดผมให้มากที่สุดอะทุกคนเอาง่ายๆเนาะคิดประมาณนั้นนะฮะก็แนะนำว่าให้เก็บผมข้างบนสุดนะครับโอเคก็คือเก็บตรงนี้ขึ้นไปเนาะแล้วก็ ถ้าร้านเคยแสกเอาไว้ให้นะคะก็เอาตามที่ร้านเขาเคยแสกไว้เลยเนาะมันก็จะเป็นช่วงผมยาวตรงเนี้ยกับผมสั้นมันจะถูกแสกเอาไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับ ส่วนข้างหลังอูจะไม่ค่อยมองอูจะมองแต่ข้างหน้าเอาให้ข้างหน้ามันรอด ที่ทุกคนจะถามว่าทำไมถึงไม่ใช้แบตเตอเลี่ยนนะครับหรือว่าที่มันไถแบบแรงๆนะคะเพราะว่าอูเห็นหลายคนอ่ะใช้แบตเตอเลี่ยนแล้วไม่รอดนะครับคือใช้แบตเตอเลี่ยนไม่รอดแน่นอนเพราะว่าถ้าเราแบบ ตัดไม่เป็นไถไม่เป็นใช้เบอร์ไม่เป็นอ่ะยังไงก็พังนะครับก็คือแนะนำว่าให้ play safe ด้วยกรรไกรนี่แหละง่ายสุดเนาะ อูจะเริ่มจากผมตรงนี้ ยังไงดีอ่ะ ตรงนี้ ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ ใจไม่ดีเลย เอาใหม่ เราเริ่มใหม่ เป็นที่ซอยผมละกัน ที่มันเป็นอย่างนี้เนาะเป็นแบบซี่ๆนะฮะ ไม่ต้องเยอะเอาไปทีละนิดเหมือนกันคิวทุกคน คือข้างหลังอ่ะมันยาวไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ายังไงมันก็แก้ได้แต่ข้างหน้าโคตรระวังเพราะว่า มันสั้นมากๆนะครับก็ นี่ ก็คือลงพื้นหมดแล้วนะตอนเนี้ย นี่นะครับเราก็ซอยเองเลยทุกคนเอาเป็นว่าซอยให้มันบางลงไม่ต้องเอาสั้นมาก เผื่อไว้หน่อย ว่าฝั่งเนี้ยมันจะหนาแต่ฝั่งเนี้ยมันจะบางลง นิดนึงนิดนึง เห็นปะอ่ะสั้นลงสั้นลงเลยดูฝั่งนี้ฝั่งเนี้ยมันจะเป็น feel แบบยาวๆโค้งๆลงมาแต่ฝั่งเนี้ยคือมันจะขึ้นเป็นแบบเป็นแนวขึ้นไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำข้างเนี้ยให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูว่าข้อแตกต่างระหว่างสองข้างเนี้ยมันจะต่างกันยังไงนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา <laughs> ตื่นเต้น เราทำได้เว้ยเชื่อดิ เราทำได้ ทุกคนอูทำได้อูมั่นใจอูมั่นใจมากๆเราจะเป็นช่างตัดผม กลัว เราทำได้ เป็นไบโพล่าหรือเปล่า แต่เราทำได้โอเคทุกคนตอนนี้เรามาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะฮะก็ให้ทุกคนสังเกตว่าสองฝั่งเนี้ยความยาวมันจะไม่เท่ากันแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันเริ่มสั้นแล้วแต่ฝั่งเนี้ยมันยังยาวอยู่เห็นปะคือขนาดผมมันเยอะเว้ยแต่ข้างเนี้ยคือมันจะน้อยลงแล้วมันจะเหมือนตอนแรกๆที่อูตัดมาก็คือให้มันดูสั้นลงแต่ว่าอย่าเปลี่ยนทรงจากทรงเดิมนะครับ อ่ะทีเรามาข้างถัดไปเราจะทำข้างนี้เราทำข้างนี้ต่อนะฮะเดี๋ยวมาอ่ะทุกคนดูตอนนี้ก่อน ทุกคนครับตอนนี้ก็คือสองข้างมันสั้นประมาณเท่าๆกันแล้วเนาะก็คือ เอาให้มันสั้นเท่ากันประมาณนั้นนะครับไม่ต้องให้มันติดผมติดหนังหัวมากไม่งั้นมันจะแก้ไม่ได้นะครับโอ้คลิปนี้โคตร challenge แล้วก็ข้างหลังเนี้ย ตรงเนี้ยหนูอูแค่สไลด์ให้มัน เนี่ยสไลด์อย่างเงี้ย แล้วก็สไลด์ให้มันเป็นช่อๆอีกข้อหนึ่งที่แนะนำก็คือให้ทำผมแบบนี้ทุกคน ม้วนให้มันเป็นขดๆอย่างเงี้ย แล้วค่อย สไลด์ผม เอา แบบนี้นะครับ มันจะได้ผมที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะเป็นช่อจับตัวกันแล้วเวลาปล่อยมันก็จะเป็นช่อแบบอย่างเงี้ย ก็ทำอย่างเงี้ยไปครับข้างหลังเนาะก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าผมเราจะบางเท่าที่เราต้องการนะครับ เทคนิคนี้อู๋ไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะทุกคนคืออู๋ว่าไปถามพี่ช่างตัดผมคนล่าสุดที่อู๋เพิ่งตัดมาว่าพี่ทำยังไงให้ผมมันเป็นช่อๆเหมือนแบบเหมือนที่ดาราเขาเป็นกันอะก็คือแนะนำว่าให้ทำเทคนิคเนี้ยและพี่เขาบอกว่ามันจะได้แล้วเวลาเซ็ตอะถ้าอยากให้เป็นช่อแค่ขยำขยำมันก็จะเป็นช่อให้เองเลยโดยที่เราแบบไม่ต้องไปนั่งดัดไดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ ไปลองดูอันนี้คือแบบเทคนิคที่เจ๋งจริง เดี๋ยวขอไปทำอีกข้างหนึ่งข้างเนี้ยให้เหมือนกันกับข้างนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราขยับพื้นที่ไปทำข้างบนตรงนี้กันครับแนะนำว่าให้ตั้งใจดูตรงนี้เพราะว่าอันเนี้ยสำคัญที่สุดนะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปตัดที่ข้างหน้าและข้างหลังมาจนเสร็จแล้วนะครับก็บางแล้วแหละถ้าทุกคนสังเกตตอนแรกคือตรงเนี้ยฟูมากจนตอนเนี้ยก็ ก็สั้นลงนะครับแล้วก็ดูเป็นไล่ขึ้นไประดับเนาะเป็นสั้นไปหาผมยาวนะครับก็ตรงนี้ไล่เอาส่วนข้างๆก็คือซอยเอาให้มันสั้นลงนะฮะเราไปที่ขั้นตอนต่อไปคือตรงนี้กันเลยนะครับก็คืออู๋คิดว่าตอนแรกอ่ะมันเป็นหน้าม้าเนาะแล้วทีเนี้ยพอมันเป็นหน้าม้ายาวอ่ะมันเลยกลายเป็นแสกกลางครับซึ่งอู๋คิดว่าอู๋จะเก็บแสกกลางเอาไว้จะไม่ทำเป็นหน้าม้าเหมือนเดิมเพราะว่าทรงหน้าม้ามันค่อนข้างยากนะฮะถ้าเกิดตัดไม่ดีก็คือจะเด้งแล้วมันก็จะดูเป็นหน้าม้าเต๋อๆนะครับซึ่ง ต้องใช้เวลานิดนึงหรือว่าต้องเชี่ยวชาญนิดนึงอูก็เลยคิดว่าถ้าเอาทรงนั้นมาสอนอ่ะน่าจะยากไปสำหรับหลายๆคนนะฮะก็เลยเอาเป็นทรงแสกกลางปกตินี่แหละครับคือทุกคนที่ผมยาวอ่ะส่วนมากผมก็จะแสกกลางให้เองนะฮะก็ ลองดูนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะไม่ตัดเลยนะทุกคนจะไม่แบบหายไปทำคนเดียวจะให้ทุกคนดูทุกขั้นตอนเลยนะฮะ นี่ทุกคนคือตอนนี้มันยาวมากเห็นป้าพอเราเอาผมข้างบนลงมาผมข้างล่างอ่ะมันจะถูกปิดแล้วมันก็จะไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญคือผมข้างบนอ่ะต้องทำให้ดีนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะพอตรงนี้มันสั้นอ่ะตรงนี้มันเลยกลายเป็นว่ายาวเวอร์เวอร์อ่ะยาวเกินไป ตอนนี้ผมมันฟูอยู่ ต้องไปเอาน้ำชโลมนิดนึงให้มัน หายฟูเดี๋ยวไปเอาน้ำชมหัวนิดนึงครับเดี๋ยวมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปเอาน้ำแบบพรมหัวหรือว่าเอาน้ำไปจุ่มหัวเลยก็ได้นะฮะก็เอาหัวไปจุ่มน้ำเลยก็ได้นะครับมันก็จะได้ผมเปียกๆแบบนี้แล้วเวลาผมมันเปียกๆอ่ะข้อดีของมันคือเราจะรู้ว่ามันยาวมากสุดแค่ไหนนะครับแล้วผมมันจะเริ่มเนี่ย มันจะจับตัวเป็นก้อนแบบเนี้ยแล้วมันจะตัดง่ายขึ้นทุกคน คืออู๋จะทำให้มันเป็นแสกกลางเนาะแสกกลางมันก็คือ เราจะแบ่ง หัวตรงกลางเอาไว้ก่อนว่าเราจะให้มันแสกแค่ตรงไหนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เบี้ยวปะวะ ช่างแม่ง เดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้นะ แล้วก็จับเนี่ยผมมันจะดูเป็นช่อๆมากขึ้นแล้วอู๋ก็จะใช้ กรรไกรซอยนะฮะมาตัดดูก่อนวัดแล้วก็ตัดไปทีละนิดนะทุกคนเอาทีละนิดจริงๆอะ
โอคิดว่าใช้ได้ปกติเลย ปกตินะคะก็ อย่างนี้
ถ้าทุกคนเคยตัดเห็นช่างตัดผมทำเขาจะตัดอย่างนี้เขาจะไม่ตัดตรงๆเพราะว่าพอตัดตรงๆอ่ะผมมันจะตรงเกินเห็นปะ แนะนำว่าให้ทำแบบนี้ แล้วให้มัน สั้นลงไปทีละนิด อย่าโดนนิ้วนะแนะนำแล้วนะ อย่าโดนนิ้ว
ลูดลงมาแล้วค่อยใช้ กรรไกรอะ เล็มไปทีละนิด
ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ขาดหรือว่ามันช้าให้เอียงกรรไกรนิดนึง แล้วตัด ทีนี้มันจะเร็วขึ้นเพราะว่ามันจะกิน พื้นที่ผมได้มากขึ้น แล้วก็ทำช่อต่อๆไปให้มันเท่าๆกันทุกคน
นี่นะคะเราก็จะตัดอย่างนี้ไปทีละนิด จนมันขึ้นมาสูงๆหน่อย
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้มันเป็น layer ก็แค่จับช่อข้างบนแบบนิดนึง แล้วตัดเอาเห็นปะ คือมันก็จะ ดูสั้นลง ถ้าทุกคนเทียบฝั่งนี้นะ ฝั่งเนี้ยคือยาวถึงนี่เลยแต่ฝั่งเนี้ยคือขึ้นมาแล้ว ก็ทำแบบเนี้ยครับขึ้นไปเลยสภาพนี้ ไม่ได้เลย ทำแบบนี้ขึ้นไปจนกว่าจะรู้สึกว่าสั้นจนพอใจนะฮะ ทุกคนมาถึงตอนนี้นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าสองข้างความยาวไม่เท่ากันแล้วนะฮะก็ฝั่งนี้คืออูเปิดหูเนาะอูตัดให้มันเปิดหูขึ้นมานิดนึงนะครับก็ขั้นตอนเหมือนที่บอกไปก็คือเอาแค่ปลายออกนะครับแล้วก็ซอยให้มันดูบางลงให้มันไม่ฟูมากนะฮะก็ตอนนี้ผมคือ ตลกมากนะครับแต่เดี๋ยวเราจัดทรงเราจะดูดีขึ้นมาเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับให้มันดูสั้นลงแต่ไม่ต้องสั้นมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหดขึ้นไปอีกมันก็จะสั้นกว่านี้อีกนะครับงั้นก็เดี๋ยวไปทำข้างนี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาให้ดูว่าตอนสองข้างเท่ากันแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อนะครับเราได้ผ่านช่วงที่ยากที่สุดไปแล้วก็คือผ่านช่วงผมข้างบนนะฮะซึ่งเราจะสามารถวัดได้ว่าผมเราโอเคแล้วพอดีแล้วหรือว่าสั้นยาวประมาณไหนแล้วนะฮะคือเราต้องหวีนะครับแล้วก็ หวีตอนมันแห้งอะทุกคนอย่าหวีตอนมันเปียกนะครับเพราะว่าพอตอนมันเปียกอะมันจะยาวกว่าปกติต้องให้หวีตอนมันแห้งแล้วนะครับว่า มันพอดีหรือยังเราเอาแค่นี้พอไหมพอไหมนะพอไหมพอหรือเปล่า ยังไงหรือจะสั้นกว่านี้หรือจะยาวกว่านี้อ่ะไม่ยาวกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะได้แค่สั้นกว่านี้นะครับก็คืออู๋พยายามตัดให้มันตรงไปอย่างนี้เว้ยแล้วมันจะแบบจัดทรงต่อได้ง่ายนะฮะก็หลังจากนี้ก็คือ เอาผมขึ้นนะครับแล้วก็ดูว่าโอเคข้างหน้าเนี่ยมันยาวแค่ไหน มันเท่ากันไหมนะคะแล้วก็เอาลงมาอย่างนี้ นะครับว่าข้างหน้ามันยาวปิดตาหรือยังหรือว่ามันสั้นลงหรือเปล่า แนะนำว่าตรงนี้คือเอาไปโดนน้ำอีกรอบนึงไปโดนน้ำอีกรอบนึงเดี๋ยวมาอย่างนี้นะครับก็เอาผมมาแบบว่าพรมเอาน้ำมาพรมหัวนิดนึง พูดผิดอยู่นั่นแหละแหม แล้วก็ประมาณนี้เนาะดูว่ามันยาวไปหรือเปล่า โอเครู้สึกว่ามันก็ยาวนะมันก็ยาวเลยตาลงมาเลยนะฮะ ถ้าทุกคนอยากให้ มันพอดี ก็ตัดขึ้นไปอีกก็ได้นะครับมันก็จะ ขึ้นไปประมาณนี้เนาะเอาไงดีแต่รู้สึกว่าอู๋ว่าชอบให้มันยาว แล้วแต่คนนะบางคนก็ชอบให้มันสั้นนะ ประมาณนี้มันก็จะขึ้นมานิดนึง แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะสั้นกว่านี้นิดนึงนะครับ งา โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราขั้นตอนถัดไปคือเราก็แค่ไป เป่าผมอาบน้ำอะไรนะครับแล้วเรากลับมาดูอีกทีว่า ตรงไหนที่มันสั้นไปหรือตรงไหนที่มันยาวไปเราค่อยมาแก้ไขเนาะ โอเคว่ามันสั้นลงมาแล้วมันก็ดูแบบโอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำสระผมเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเราจะแก้ไขตรงไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเซ็ตผมให้ดูกันว่าเราสามารถเซ็ตผมยังไงได้บ้างหลังจากตัดผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมานะโอเคนะครับทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ทรงผมแบบนี้มานะคะวันนี้ก็ตั้งใจเซ็ตให้มันเป็นแบบลุคเหมือนผมเปียกๆเป็นก้อนๆนิดนึงนะคะมันก็จะได้ feel แบบ ผมเปียกๆหน่อยๆเนาะก็อูรู้สึกว่าหลังจากช่วงกักตัวแบบนี้นะครับถ้าอะไรที่เราสามารถทำเองได้เนาะอูก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะก็รู้สึกว่าเป็นการ กลับมา back to basic ค่ะทุกคนทำอะไรด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผม หรือว่าต่างๆเราจะได้กลับมาดูแลตัวเองใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะครับโอรู้สึกว่าถ้าใครที่ยังไม่กล้าที่จะลองตัดผมเองนะคะก็ถ้าได้ดูคลิปนี้อูหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะให้ทุกคนสามารถได้ลองตัดผมเองกล้าลองตัดนะคะเพราะรู้สึกว่าการตัดผมมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะถ้าเรารู้เทคนิคหรือว่ารู้ว่าเราสมควรจะตัดยังไงให้เข้ากับตัวเรานะครับก็ในช่วงโควิด -19 แบบนี้นะครับอูก็หวังว่าคลิปของอูเนี่ยจะช่วยสร้างความบันเทิงนะครับช่วยให้ความรู้แล้วก็ช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีอะไรดูให้เพลิดเพลินในช่วงที่ทุกคนอยู่บ้านกันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าคลิปของอูเนี่ยจะมีประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับแล้วก็หวังมากๆว่าทุกคนจะได้ความสุขจากการดูคลิปของอูไปนะฮะอูจะพยายามกลับมาสร้างสีสันความบันเทิงให้กับทุกคนดูอีกในคลิปถัดๆไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ใต้ลิงก์นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าอยากดูอะไรกันอีกในช่วงกักตัวอยู่บ้านแบบนี้นะครับช่วยๆกันแชร์ประสบการณ์ชีวิตช่วยๆกันแชร์คอนเทนต์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอูก็ถ่ายคลิปนี้มาเกือบทั้งวันแล้วนะครับเพื่อทุกๆคนเลยนะครับวันนี้อูก็ต้องลาไปเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่บ้านนะครับสวัสดีครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการตัดผมหรือว่าอยากรู้ว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์ลงมาที่ข้างล่างนะครับอูจะไล่ตอบให้หมดทุกคนเลยนะครับอูชอบตอบคอมเมนต์หลายๆคนอยู่แล้วนะฮะรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกันดีนะครับระหว่างคุณผู้ชมกับอูเองเนาะ เพื่อนๆแนะนำนะคะว่าถ้าใครจะตัดผมเองแนะนำว่าให้จัด location ให้ดีนะครับไม่ห้องน้ำก็ข้างนอกบ้านนะคะที่ไม่ใช่ในบ้านเพราะว่า รกเต็มบ้านทุกคนตอนนี้คือเต็มพื้นที่พื้นคือแบบ อย่าพลาดอย่าพลาดอีก อย่าตัดในบ้านแนะนำนะคะ ไปตัดนอกบ้านนะครับ